วิธีเพิ่มพื้นที่ว่างเมื่อเมลเต็มทำง่ายๆ แตะที่แอป Gmail กดค้างไว้ที่ข้อความอันไหนก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ ต่อไปให้เราเลือกทั้งหมดในช่องสี่เหลี่ยม เราสามารถแตะที่รายการนั้นๆ เพื่อยกเลิกแต่ละรายการได้นะครับ ถ้าเราพร้อมที่จะเพิ่มพื้นที่ว่างแล้ว ให้แตะไปที่ถังขยะ ที่เป็นไอคอนรูปถังขยะนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะที่เมนูเส้นสามเส้นแนวนอนซ้ายมือบนสุด แล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดได้เลยนะครับ แตะที่ถังขยะ แตะล้างข้อมูลในถังขยะเลย จะขึ้นแจ้งเตือนว่าลบทุกอย่างในถังขยะไหม ให้เราแตะล้างข้อมูล เราก็สามารถล้างไฟล์ขยะที่เราไม่ต้องการในเมลเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ